สวัสดีครับ วันนี้จะขอพูดถึงวิธีการแต่งสีแบบหนัง Hollywood นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีการแต่งสีได้หลากหลายแนวแหละ แต่ว่าวันนี้จะพูดถึงแนวที่เขาใช้กันบ่อยมากที่สุดเลยนะครับ บ่อยจนบางทีหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยมันเริ่มใช้กันเยอะเกินไปแล้วนะ แต่ว่าในความเป็นจริงเขาก็ยังใช้กันอยู่แพร่หลายมากๆนะครับ ซึ่งก็คือพูดง่ายๆคือการใช้คู่สี teal and orange หรือว่าฟ้ากับส้มแหละพูดง่ายๆนะครับ ซึ่งอ่านี่ผมก็เอาตัวอย่างบางมาจากหนังบางเรื่องมาให้ลองดูกัน อย่างภาพแรกเลยเนี่ยก็มาจากหนังเรื่อง The Secret Life of Walter Mitty นะครับ ก็จะสังเกตเห็นเลยว่าบริเวณออฟฟิศข้างหลังทั้งหมดเลยเนี่ยถูกย้อมให้เป็นอมสีฟ้าไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าบริเวณ skin tone ของนักแสดงเนี่ยจะถูกเก็บไว้ให้เป็นสีที่ค่อนข้างธรรมชาตินะครับ ก็คือจะไม่ถูกย้อมอมฟ้าไปด้วย แล้วเสร็จแล้วเขาก็มาแต่งบริเวณดวงตาสองข้างเนี่ยให้เป็นฟ้าเด่นๆขึ้นมา มันจะได้ดวงตาสองข้างเนี่ยจะได้เด่นขึ้นมาจากบริเวณใบหน้าของนักแสดงใช่ไหมครับ ก็คือเป็นการเล่นคู่สีกันระหว่างสีผิวของคนกับคู่สีของมันก็คือสีฟ้าอ่อนๆ หรือว่า teal หรือว่า cyan แล้วแต่โปรแกรมจะเรียกนะครับ ภาพที่สองนี้ก็ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้มาจากหนังเรื่อง Transformer รู้สึกจะภาคหนึ่งมั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าก็สังเกตเห็นได้เลยว่า อันเนี้ย skin tone ของนักแสดงหลักครับ จะถูกดันไปทางค่อนข้างให้มันส้มขึ้นจากเรื่อง Walter Mitty นะครับผม Walter Mitty เนี่ยจะสี skin tone เนี่ยก็จะเป็นแบบอ่อนๆ เป็นธรรมชาติ แต่ว่าอันเนี้ยจะเหมือนถูกดันไปทางโทนสีส้มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็เหมือนเดิม ก็ถูกย้อมให้เป็นเป็นอมไปทางสีฟ้าๆใช่ไหมครับ อ่าอันนี้อันที่สามก็ Transformer อีกภาคหนึ่งเหมือนกัน แต่สังเกตว่าช็อตเนี้ยอ่าก็เหมือนเดิมผิวนักแสดงเนี่ยก็ถูกเก็บไว้ไม่ให้โดนย้อมเป็นสีฟ้าใช่ไหมเพียงแต่ว่ามันก็แล้วแต่ว่าเวลาเกรดเนี่ยเขาต้องการดันสีผิวเนี่ยให้มันไปทางสีส้มเยอะแค่ไหนใช่ไหมครับอาจจะบางบางทีเนี่ยอาจจะเก็บไว้แบบเป็นสีอ่อนๆธรรมชาติ หรือว่าอาจจะดันไปเป็นสีส้มเลยก็ได้ใช่ไหมครับในกรณีนี้เขาก็เก็บไว้ให้มันเป็นสีผิวค่อนข้างธรรมชาตินิดหนึ่งไม่ได้อมไปทางส้ม แต่ก็เหมือนเดิมถ้าลองดูไอ้ตรงส่วนอื่นๆของภาพเนี่ยครับ ตรงบริเวณตึกเนี่ยผมเชื่อว่าไอ้ตึกในชีวิตจริงเนี่ยคงไม่ได้ทาสีฟ้าอ่อนๆแบบนี้นะครับแล้วบริเวณราวก็เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งเสื้อที่ที่นักแสดงใส่เนี่ยนะครับบริเวณอื่นเนี่ยถูกเกรดสีให้อมไปทางสีฟ้าถูกย้อมสีฟ้าไปหมดเลยนะครับแล้วเขาก็เก็บแค่ตรง skin tone กับบริเวณผมไว้เนี่ยให้เป็นสีธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับอ่าอันนี้คือช็อตที่สามอันนี้จากฮูโก้อันนี้โทนสีผิวเนี่ยจะถูกดันไปทางเหมือนอมสีชมพูอ่อนๆนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็เหมือนเดิมแหละมันก็เป็นคู่สีการเล่นกันระหว่างสี skin tone บริเวณผิวของนักแสดงใช่ไหมครับแล้วก็สีในส่วนอื่นๆที่จะถูกย้อมสีฟ้าไปเหมือนเดิมนะครับแต่ในกรณีนี้เขาก็เก็บนอกจากเก็บ skin tone ไว้แล้วเนี่ยเขาก็เก็บบริเวณอาจจะมีจุด สองสาม จุดอย่างบริเวณไฟตรงนี้กับไฟโคมไฟแถวๆนี้ใช่ไหมครับที่เขายังเก็บสีออกไปทางค่อนข้างส้ม เก็บเอาไว้ให้มันแบบว่าเด่นออกมาจาก บริเวณอื่นที่ถูกย้อมฟ้าหมดเลยใช่ไหมแต่มันก็เป็นคู่สีเหมือนเดิมก็คือคู่สีส้มกับฟ้านั่นแหละนะครับอันนี้ก็จากเรื่อง Drive ก็เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับอันนี้ skin tone เนี่ยจะค่อนข้างออกไปทางส้มค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัดกับบริเวณอื่นที่ถูกย้อมให้เป็นสีฟ้าเหมือนเดิม อันนี้จะเห็นชัดๆมากๆเลยนะครับอันนี้มาจากเรื่อง Mission Impossible ภาคสี่มั้ง Ghost Protocol นะครับก็อันนี้เป็นภาพที่เขาถ่ายมาเหมือนเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับก็สังเกตว่าอันนี้มันยังไม่ไม่ได้ถูกเกรดสีเลยนะครับก็เป็นภาพเบื้องหลังการถ่ายทำสังเกตเลยนะครับว่า ทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นสีธรรมชาติธรรมชาตินะครับอ่าลองจำสีตรงนี้ไว้นะครับทีนี้ผมไปเฟรมต่อไป อันเนี้ยเป็นเฟรมที่เอามาจากในหนังก็คือผ่านการเกรดสีแล้วจะสังเกตเลยครับว่า สีที่มันถูกเกรดออกไปเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างจาก ฉากเบื้องหลังธรรมดาพอสมควรเลยใช่ไหมครับอย่างตรง ในจากภาพถ่ายเบื้องหลังเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเสื้อที่นักแสดงใส่อยู่เนี่ยตอนแรกก็เป็นเหมือนสีเทาเลยใช่ไหมพูดง่ายๆ พอมาดูหลังจากดูจากในหนังหลังจากที่โดนเกรดสีแล้วเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเอ้ยจากเสื้อที่สีเทาเมื่อกี้ โอ้มันอมฟ้าขึ้นเยอะกว่าเดิมเยอะเลยนะครับบริเวณนี้ก็เหมือนกันบริเวณที่เป็นผนังของตึกตรงนี้ใช่ไหมมันก็เป็นสีขาวสีขาวจะจริงๆออกจะเหลืองๆด้วยซ้ำนะครับเหลืองอ่อนๆแต่พอมาหลังโดนเกรดสีเนี่ยโหมันก็ อมสีฟ้าไปเลยผมเชื่อว่าแจ็คเก็ตของนักแสดงคนนี้จริงๆมันก็น่าจะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอหลังจากถูกเกรดสีแล้วเนี่ยมันก็ถูกย้อมให้กลายเป็นนะครับสีอมฟ้าไปเหมือนกันแต่ก็เหมือนเดิมถ้าลองสังเกตตรง skin tone เนี่ย บริเวณผิวหน้าของนักแสดงนะครับเขาก็จะเก็บไว้ให้เป็นสีธรรมชาติเหมือนเดิมหรือไม่ก็ดันไปทางสีส้ม นะครับก็คือจะไม่ถูกย้อมสีฟ้าไปด้วยถ้าจะให้ยกตัวอย่างการใช้คู่สีนี้ในหนังครับโอ้มันมีเยอะมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นคู่สีที่ใช้กันแพร่หลายมากๆนะครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันใช้กันแบบทำไมต้องมานั่งใช้ซ้ำๆกันแบบนี้ก็หนึ่งในเหตุผลเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าในหนังทุกๆเรื่องเนี่ยครับมันก็จะต้องมีนักแสดงใช่ไหมครับแล้วก็โทนสีผิวของนักแสดงเนี่ย ถ้าเราลองมาดูล้อสีของเราเนี่ยโทนสีผิวของคนไม่ว่าทุกเชื้อชาติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเอเชียหรือว่าคน ฝรั่งหรือแม้กระทั่งคนผิวดำเนี่ย โทนสีของ skin tone เนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับก็ออกไปทางส้มๆนะครับอยู่ระหว่างแดงกับเหลืองเนี่ยแหละ ซึ่งถ้าเกิดใครเคยไปเรียน วิชาศิลปะตอนอนุบาลหรืออะไรก็ตามเนี่ยทฤษฎีสีขั้นพื้นฐานเลยเนี่ยเขาก็บอกว่าการใช้สีที่อยู่ตรงข้ามกันของล้อสีเนี่ยครับ มันจะทำให้สองสีเนี่ยมันจะส่งกันและทำให้ภาพเนี่ยสวย ใช่ไหมครับซึ่งถ้าเราลองดูฝั่งตรงข้ามของโทนสีผิวของคนเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นสีฟ้าอ่อนๆหรือว่าทีลหรือว่าไซแยนแล้วแต่จะเรียกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเนี่ย ในหลายๆเรื่องมากๆเลยเนี่ยเขาถึงใช้คู่สีนี้กัน เพราะว่าสีผิวของนักแสดงเนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนได้อยู่แล้วใช่ไหมครับอยู่ดีจะไปแต่งสีผิวคนให้เป็นสีเขียวๆหรือว่าแต่งสีผิวคนให้เป็นสีฟ้าเนี่ยมันก็จะดูแปลกๆนิดนึง เพราะฉะนั้นในเมื่อสีผิวคนเปลี่ยนไม่ได้แล้ว เขาก็จำเป็นที่จะต้องใช้สีอีกฝั่งหนึ่งของล้อมสีก็คือสีฟ้านั่นแหละ จริงๆมันก็มีทฤษฎีอื่นอีกเยอะแยะนะครับที่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้สีตรงข้ามล้อสีกันตลอด แต่ว่าอันนี้อาจจะแบบง่ายที่สุดละมั้งไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วก็ภาพก็ดูดีพอสมควรนะครับแต่ว่านั่นคงเป็นเรื่องของอีกคลิปหนึ่งที่จะเดี๋ยวจะมาถ้ามีเวลาอยากจะมาพูดถึงพวกทฤษฎีสีต่างๆเหมือนกันนะครับไว้เป็น option ให้เลือกเวลาเราจะแต่งสีวิดีโอของเรา แต่ยังไงวันนี้เรามาดูกันการแต่งสีแนวนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูกันแล้วกันว่าไอ้แต่งสีแนวนี้มันแต่งกันยังไงโอเค งั้นเดี๋ยวก็มาดูคลิปที่ผมเอามาแต่งเล่นในวันนี้สักสองอันแล้วกันนะครับ ก็อันแรกเลยเนี่ยก็เป็นภาพที่ผมถ่ายไว้ที่มอเตอร์โชว์เมื่อหลายปีแล้วล่ะนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพ raw ก่อนที่จะแต่ง สมมุติถ้าเกิดอยากจะแต่งให้เป็นเหมือนหนัง Hollywood โดยการใช้คู่สีส้มฟ้าเมื่อกี้เนี่ย ก็จะออกมาประมาณ นี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ใช้หลักการกับเมื่อกี้ที่อธิบายไปทั้งหมดนะครับ ก็คือเหมือนเดิมเก็บ skin tone ตัวแบบไว้ให้เป็นสีค่อนข้างธรรมชาตินิดนึงนะครับ แต่ในกรณีนี้ผมจะออกไปทางเหมือนจะอมไปทางสีชมพูนิดนึงนะครับ ส่วนที่เหลือของภาพเนี่ยก็จะอมไปทางสีฟ้า ซึ่งภาพนี้ดูจากแสงและเงาแล้วเนี่ยผมแต่ง พยายามให้ออกมาคล้ายๆกับ คลิปนี้นะครับของจากหนังเรื่องฮูโก้ ก็คือสี skin tone ของตัวแบบเนี่ยมันจะออกไปทางสีชมพูหน่อยๆนะครับ แล้วก็แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ย้อมฟ้าเหมือนกัน เพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนนั่งอยู่ในมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมก็เลยอยากให้มันดูดุๆหน่อยนะครับ ก็เลยใช้สีฟ้าเข้มนิดนึง แล้วก็พวก contrast เนี่ยก็จะจัดกว่าภาพนี้พอสมควรนะเพราะว่าดูอยากให้มันแบบดูดิบๆนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์ดูดุๆหน่อย แต่จริงๆถ้าเกิดจะลด contrast เอาให้มันดูเหมือนหนังมากขึ้นเนี่ยก็ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วน อืม อันนี้ก็คลิปแรกอันคลิปที่สองเนี่ยก็คือคลิปอันนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นถ่ายไว้เมื่อโอ้นานแล้วเหมือนกันที่สุวรรณภูมินะครับ เป็นเด็กฝรั่งคนนี้ ซึ่งดูจาก ฉากแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนเรื่อง Walter Mitty มากเลยนะครับ ในเฟรมเมื่อกี้ที่ผมให้ดูไปตอนแรก ก็เลยแต่งออกมาให้พยายามให้คล้ายๆกันนะครับ อันนี้คือเมื่อแต่งแล้ว ใช่ไหมอันนี้ก่อนแต่งเมื่อแต่งแล้ว ซึ่งก็พยายามนี่แหละครับ เอามาจาก เฟรมนี้แหละ เพราะว่าเห็นดูนะครับ การจัดวางอะไรเนี่ยคล้ายๆกันเลยก็มีหน้าของตัวแบบอยู่ ใช่ไหมครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็เป็นเหมือนออฟฟิศนะครับ มีเป็นออฟฟิศสีขาวๆ ซึ่งนะครับ อันนี้ก็คือก่อนแต่ง อันนี้ก็หลังแต่งนะครับก็พยายามเก็บในกรณีนี้ก็ skin tone เนี่ยก็จะไม่สีชมพูชมพูเหมือนคลิปเมื่อกี้ละ ก็เป็นค่อนข้างธรรมชาติแบบว่าอ่อนๆ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเอาไปย้อมเป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ จะลองแต่งคลิปนี้ให้ดูแล้วกันว่าว่าผมทำอะไรไปบ้างใน DaVinci Resolve แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าไอ้หลักการที่จะทำทุกอย่างเนี่ยครับไปใช้กับโปรแกรมแต่งสีอะไรเลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ DaVinci Resolve เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าตอนนี้โอเค รู้หลักการทั้งหมดแล้วอยากจะลองไปทำเลยเนี่ย จะไม่ดูคลิปต่อไปแล้วเนี่ยก็คืออยากจะบอกอะไรนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปเริ่มทำกันก็คือนอกจากอันแรกนอกจากจะเก็บสี skin tone ไว้ให้เหมือนเดิมแล้วเนี่ยหรือไม่ก็ดันไปทางสีส้มนิดนึง แล้วก็ย้อมส่วนที่เหลือเป็นสีฟ้าเนี่ยครับมันยังมีรายละเอียดอีกนิดนึงก็คือว่า สมมุติถ้าเรามาดูคลิปนี้นะครับ รายละเอียดนี้ก็คือสำคัญเหมือนกันนะครับไม่งั้นมันเวลาแต่งแล้วมันจะดูแปลกๆเลยก็คือว่า ส่วนของภาพอะครับมันก็จะมีส่วนบางส่วนที่ค่อนข้างสว่างมากนะครับแล้วก็ส่วนที่มืดมากๆซึ่งส่วนสองส่วนเนี่ย เราไม่ควรจะย้อมสีนะครับย้อมสีเยอะเกินไปก็คือว่าจะสังเกตว่าตรงส่วนอื่นเนี่ยก็ถูกอมสีฟ้าหมดเลย ใช่ไหมครับหรือไม่ก็ตรง skin tone ก็เก็บไว้เป็นสี skin tone แต่ว่าไอ้ตรงที่มันสีสว่างมากๆจริงๆเนี่ย ก็อย่าไปย้อมสีฟ้าก็คือเก็บไว้ให้เป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับก็อาจจะทำได้ด้วยหลากหลายวิธีนะครับจะลด saturation เฉพาะส่วนที่เป็นสว่างๆก็ได้ แล้วส่วนที่เป็นเงามืดเนี่ยครับที่มืดมากๆเกินจุดจุดหนึ่งเนี่ยก็ควรจะเก็บไว้ให้เป็นสีดำๆเหมือนกันนะครับคือไม่งั้นถ้าเกิดเราไปย้อมสีตรงที่มืดๆเนี่ยให้เป็นสีฟ้าด้วยเนี่ยมันจะดูค่อนข้างแปลกเลยนะครับมันก็เหมือนในชีวิตจริงแหละครับตรงไหนที่สมมติเราเห็นไฟสว่างๆเนี่ยพอมันเริ่มสว่างเกินจุดหนึ่งแล้วเนี่ย สีมันก็จะไม่ค่อยอมไปสีไหนสีหนึ่งละมันก็จะเริ่มออกไปทางสีขาวแล้ว ส่วนตรงส่วนไหนที่เป็นเงามืดๆก็เหมือนกันนะครับพอมืดเกินจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มมืดไปจนถึงสีดำแล้วมันจะไม่ค่อยอมสีไหนแล้วใช่ไหมครับเพราะนั้นก็นี่เลยสามจุดที่ต้องระวังนะครับก็คืออย่างแรก เก็บสี skin tone เอาไว้จะดันไปทางสีส้มก็ได้หรือว่าจะสีชมพูหน่อยหรือสีอะไรก็ได้นะครับก็แต่ว่าก็ไปทาง แนวนั้นของล้อสี ส่วนส่วนอื่นเนี่ย ก็ดันไปทางให้ย้อมไปทางสีฟ้านะครับจะเอาฟ้าเฉดไหนก็แล้วแต่เรา ร้านที่สามก็คือเก็บส่วนที่สว่างมากๆหน่อยเนี่ยกับส่วนที่มืดๆเนี่ย ไว้ให้เป็นสีดำหรือสีขาวเหมือนเดิมนะครับอย่าไปย้อมมันมากจนเกินไป โอเคงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวลองมาแต่งคลิปนี้ดูแล้วกันนะครับเผื่อว่ามีใครสงสัยว่าไอ้ไอ้คลิปเนี้ยผมทำอะไรไปบ้าง อ่าและก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าในการทำอ่ะมันมีเครื่องมือเยอะแยะมากมายนะครับมันก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนว่าจะใช้เครื่องมือไหนอะไรอย่างนี้แต่ว่าในกรณีนี้ผมจะพยายามใช้ node ให้น้อยน้อยๆหน่อยแล้วกันนะครับจะได้ไม่สับสนอะไร อ่าโอเคงั้นเริ่มกันเลย เดี๋ยว node แรกเนี่ยครับผมก็จะแต่งแสงกับสีคร่าวๆก่อนนะครับเพราะนั้นอ่าก็ดู waveform อืมอ่าบริเวณนี้อ่ามันดันความสว่างขึ้นตรงเกณฑ์ได้อีกหน่อย นะครับลดแกมมานิดนึงอาจจะเพิ่ม contrast สักหน่อยนึง นะครับ ดูซิ อ่าก็ไม่เร็วนะครับอาจจะเพิ่ม contrast ได้อีกหน่อย อาจจะลด gain สักแกมลดแกมมาสักนิดนึงนะครับให้มืดลงหน่อย ก็อาจจะเพิ่ม saturation สักนิดนึง อาจจะเยอะไปนิดนึง อ่า โอเค อ่าสักประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็เอาเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นคร่าวๆก่อน ทีนี้ มาถึงตอนต่อไปเนี่ย อันนี้จะเป็นจุดสำคัญละ ก็คือ ผมจะใช้ layer node นะครับ ผมจะ add layer node เข้าไป ซึ่งถ้าเกิดใครเคยดูคลิปก่อนๆของผมเนี่ยครับ ก็อาจจะเคยเห็นการผมใช้ layer node แล้วล่ะนะแต่ไม่เป็นไร ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูตอนก่อนๆเนี่ย เดี๋ยวก็จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆแล้วกันว่า layer node เนี่ยมันคืออะไรแล้วใช้ยังไงนะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรือว่ายากหรอกครับนะครับเดี๋ยวผมขอเรียง layer node ใหม่สักนิดนึงก่อนแล้วกัน ครับอันนี้ต่อตรงนี้มาตรงนี้ อ่าโอเค เรียง layer node เรียบร้อยละ ทีนี้ layer node เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับ ก็คือพูดง่ายๆเนี่ยก็คืออ่า node นี้เราก็คือแต่งสีกับแสงคร่าวๆมาแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ภาพจาก node เนี้ยผมก็ยิงออกมาแยกออกมาเป็นสอง node นะครับ อันนึงคือ node ข้างบน แล้วอันนึงเนี่ยก็คือ node ข้างล่าง ทีนี้พอแยกออกมาปุ๊บมาสอง node นี้ปุ๊บมันก็จะกลับมารวมกันใหม่ที่ layer mixer ตรงนี้ ใช่ไหมครับ ซึ่ง layer mixer เนี่ยก็ไม่มีอะไรมาก มันก็แค่เอา node สอง node เนี้ย มาทับกันอยู่ แต่ว่าอาจจะงงนิดนึงตรงที่ว่า node ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยครับ จะทับอยู่ข้างบน ส่วน node ที่อยู่ข้างบนเนี่ย จะโดนจะอยู่ข้างล่างนะครับ ก็คือโดนทับอยู่ เพราะฉะนั้นสมมติณตอนนี้ถ้าผมเปลี่ยนสีของ node เนี้ยครับสมมติผมใส่สีแดงเยอะๆเลย จะสังเกตว่าผมพอผมเปลี่ยนไปเนี่ยเรายังไม่เห็นอะไรเลยในผลลัพธ์ใช่ไหมแต่เราเห็นแล้วแหละว่าใน node เนี้ยตอนนี้ node เนี้ยมันอมสีแดงมากเลย แต่ที่เรายังไม่เห็นในผลลัพธ์เนี่ยก็เพราะว่า node เนี้ย มันอยู่ข้างล่างนะครับ มันโดนทับอยู่ข้างล่าง เพราะมันอยู่ข้างบน <laughs> ครับ ก็จะงงอีกแล้ว เพียงแต่ว่า node เนี้ย มันอยู่ข้างล่างนะครับวิ่งเข้ามาตรงข้างล่าง ก็แสดงว่า node เนี้ยมันทับอยู่ด้านบนใช่ไหมครับแล้ว node เนี้ยเรายังไม่ได้แต่งอะไร มันทับอยู่ด้านบน เราก็เลยไม่เห็น node ข้างล่างที่เป็นสีแดงใช่ไหมแต่สมมติถ้าผมผมมาแก้ node เนี้ยผมย้อมสีฟ้าเข้าไปเยอะเลยใน node เนี้ย เห็นไหมครับ อันเนี้ยเราเห็นละ เพราะว่า node เนี้ยมันทับอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นเราแก้อะไรใน node เนี้ยเราก็จะเห็นทันทีเลย ใช่ไหมครับ ซึ่ง สมมุติถ้า node นี้ ผมเลือก Power Window มาแล้วก็เลือกเฉพาะแค่ตรงหน้าของเด็ก อ่าจะเห็นแล้วว่าผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยก็จะเป็น แบบนี้ใช่ไหมเพราะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่า อ่าไอ้ node เนี้ย ผมเลือกมาแค่บริเวณใบหน้าของเด็ก ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบริเวณแค่บริเวณใบหน้าของเด็กเนี่ยมันก็จะมาทับอยู่ตรงบน layer ข้างบน แต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยจะสังเกตว่าส่วนที่เหลือเนี่ยผมไม่ได้เลือกมาเลยนะครับเป็นสีเทาๆเนี่ยไม่ได้เลือกมาเลย แสดงว่าไม่เลือกอยู่มันเราก็จะมองสามารถมองทะลุลงไปได้ ก็จะเห็น node ที่อยู่ข้างล่าง ซึ่งก็ถูกย้อมไปด้วยสีแดงเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นผลลัพธ์พอรวมกันออกมาเนี่ยเราก็จะได้เป็นแบบนี้ งั้นเดี๋ยวผมยกเลิกการย้อมสีทั้งหมดก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวปิด Power Window แล้วก็ กลับไปยกเลิกการย้อมสีก่อน โอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยครับก็คือใช้ node เนี้ยย้อมทุกอย่างให้เป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งแน่นอนพอย้อมทุกอย่างเป็นสีฟ้าเนี่ยบริเวณ skin tone หรือว่าสีผิวของตัวแบบเนี่ยมันก็จะโดนย้อมเป็นสีฟ้าไปด้วย เพราะฉะนั้นการที่จะแก้ไม่ให้ตรงนี้โดนย้อมเป็นสีฟ้าไปด้วยเนี่ยผมก็จะมาที่ node นี้นะครับ แล้วก็เลือกเฉพาะบริเวณที่เป็นสีผิวของตัวแบบเนี่ยแล้วก็มาทับไว้ข้างบนใน Layer Mixer เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้ก็คือจะได้สี background ทั้งหมดเลยเนี่ยที่ถูกย้อมเป็นสีฟ้าเนี่ยมาจาก node นี้ใช่ไหมครับแล้วก็ได้สีผิวที่เป็นธรรมชาติจาก node นี้เนี่ยเข้ามาทับเอาไว้ เราก็จะได้รูปที่เป็นเหมือนสีผิวเนี่ยยังไม่โดนย้อมเป็นสีฟ้า แต่ส่วนอื่นจะโดนย้อมเป็นสีฟ้าหมดเลย งั้นเดี๋ยวผมเริ่มด้วยการเลือกสีผิวก่อนละกันนะครับ ก็เดี๋ยวใช้ node นี้นะครับ แล้วก็ใช้ qualifier มา แล้วก็กดไปตรงสีผิวแล้วก็ลากมาสักนิดนึงนะครับ กด shift H จะดูว่าเราเลือกตรงไหนไปบ้างอ่าก็ไม่เร็วนะครับ แต่ว่าจริงๆเราอยากเลือกตรงนี้ด้วย ก็มาที่ตรงเครื่องหมายบวก แล้วก็บอกโปรแกรมมันว่าเฮ้ยตรงเนี้ยจะเลือกด้วยนะนะครับอ่าก็เริ่มเริ่มโอเคขึ้นแล้ว ทีนี้ก็อาจจะมาเพิ่มเพิ่มความกว้างของเฉดสีนิดนึงนะครับอ่าอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับอ่าเฉดสีทุกอย่างผมว่าโอเคละ แต่ว่าอาจจะติดว่าตรงคอเนี่ย จริงๆ ตรงนี้อยากเลือกไปด้วยใช่ไหมผมก็มาเพิ่มตรงนี้ด้วยบอกตรงเนี้ยเพิ่มด้วย อืมโอเค ก็อาจจะติดผมบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมเนี่ยมันค่อนข้างดำๆอ่างั้นผมก็ลด ลดตรง luminance ละกัน ผมจะเพิ่ม low นะครับ สังเกตว่า low เนี่ยคือตรงเนี้ยถ้าถ้ายิ่งยืดยาวมาถึงตรงเนี้ยก็แสดงว่าเราจะเลือกส่วนที่มืดไปด้วยนะครับ แต่ในเมื่อเราไม่ต้องการเลือกส่วนที่เป็นผมที่มันมืดๆหน่อยเนี่ย ผมก็จะดันไอ้ low เนี่ยให้มันสูงขึ้น ก็คือจะได้ถ้ามันมืดเกินจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะไม่เลือกมาละนะครับอ่าโอเค ทีนี้ผมก็จะมา clean white หน่อยละกันนะครับ จะเห็นว่าบนหน้าเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่ยังไม่ถูกเลือกนะครับ อย่างสมมติถ้าผมกด shift alternate และ H ก็จะเห็นเลยว่าบริเวณหน้าเนี่ยที่ถูกเลือกอยู่เนี่ยมันก็จะมีจุดดำๆอยู่ ผมก็มา clean white นะครับ เพิ่มขึ้นมามันจะได้ทำความสะอาดตรงส่วนเหล่านั้นนะครับอ่าเพิ่มขึ้นไป แล้วตรงที่เป็นสีดำๆเนี่ยก็อาจจะอยากให้มัน clean black นิดนึงทำความสะอาดตรงที่เป็นส่วนดำๆหน่อยอืม clean white เพิ่มขึ้นอีกหน่อยละกันนะครับ แล้วก็เพิ่ม blur radius หน่อย จุดที่เลือกมันจะได้ไม่คมมากเกินจนเกินไปนะครับอ่าเราลองมา shift H ธรรมดาเฉยใหม่อ่าโอเค อย่างนี้ก็ถือว่าไม่เลวแล้วนะครับ ไม่เลวไม่เป็นไร ไอ้ตรงตรงที่แถวๆเนี้ยที่ผมโดนเลือกเนี่ยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะใช้ power window นะครับ มาครอบไว้อีกทีหนึ่งก็ power window นี้เอาสี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาครอบไว้ปึ๊บอ่าเอาเฉพาะส่วนที่เป็นใบหน้านะครับอ่าเฉพาะส่วนโซนนี้อ่าโอเค ดูสิ อ่าโอเค แค่นี้ก็โอเคแล้วใช่ไหมครับ ผมว่าอันเนี้ยประมาณโอเคแล้ว ทีนี้เราก็ได้เลือกผิวหนังเรียบร้อยแล้ว ทีนี้พอเลือกสีผิวหนังเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็จะเริ่มย้อม background ข้างหลังแล้วนะครับ ก็คือมาที่ node นี้ นะครับ แล้วก็อ่าสมมุติตอนเนี้ยถ้าผมย้อมอ่าสมมติอ่าลองย้อมสีฟ้ามากๆเลยนะครับอ่าจะสังเกตว่าตอนเนี้ยใบหน้าเนี่ยไม่ได้ไม่โดนผลกระทบแล้วใช่ไหมเพราะว่าเราเลือกเราเลือกสีใบหน้าจาก node นี้มาแล้ว ใช่ไหมแล้วก็มาทับเอาไว้ ซึ่ง node เนี้ยเราไม่ได้ย้อมสีฟ้าอะไร เพราะนั้นสีใบหน้าของเราเนี่ยมันก็ยังเป็นสีธรรมชาติอยู่นะครับทีนี้เราก็จะมาย้อมแค่ ตรงบริเวณที่เป็น background อื่นๆของเรานะครับ ก็คือส่วนที่เหลือ ซึ่งเมื่อกี้ผมย้อมไปก็ ก็ไม่เร็วก็แล้วแต่ความต้องการนะครับ ว่าจะย้อมหนักแค่ไหนแล้วใช้เฉดอะไร ผมว่าสักสักขนาดนี้ก่อนละกัน แล้วแต่อ่ะสมมติอันนี้ละกันนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดลองไปทำดูเนี่ย เราอยากจะย้อมโทนไหนเลยก็ได้ก็แล้วแต่ ทีนี้ ตอนเนี้ยเราก็สังเกตว่าเอ้ยไอ้สีของใบหน้าเนี่ยมันอาจจะเด่นไปนิดนึงใช่ไหมครับมันจะโดดไปนิดนึง เพราะอยู่ดีที่เหลือเนี่ยย้อมสีฟ้าหมดเลย แล้วอยู่ดีสีเนี่ยมันดูแบบโหมันมันโดดต่างกับชาวบ้านเขาเกินไปหน่อย ผมว่าจะมากลับมาที่ node นี้เนี่ยแล้วแทนที่เราก็ไปที่ key นะครับ แล้วแทนที่จะเอา key output ตอนเนี้ยมันคือมันคือใส่สีเข้าไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆ คือความความใสมันเนี่ยไม่ไม่ใสเลยก็คือเปิด key เอ่อเปิด node เนี้ยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมเหมือนคล้ายๆ opacity ของใน Photoshop อะครับ ถ้าเราเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาทับอยู่เนี่ยมันก็จะเห็นเฉพาะ node นี้อย่างเดียว ผมก็จะลดเหลืออยู่สักจุดเก้าแล้วกัน ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ให้สีที่สีที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันซ้อนขึ้นมาบ้างนะครับสมมติดูความแตกต่างระหว่างหนึ่งนะครับอ่านี้จะใช่ไหมครับมันจะส้มจืดเลย ถ้าสักจุดเก้าเนี่ยอ่ามันก็จะมีเหมือนไปผสมกับสีน้ำเงินข้างล่างสักนิดหนึ่งหรือเราจะลดเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ สมมติถ้าลดไปสักจุดเจ็ดเนี่ยอ่าเห็นไหมครับยิ่งลดไปเนี่ยสีที่อยู่ไอ้ layer ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็ยิ่งทะลุขึ้นมาเยอะนะครับ อันนี้ก็จะยิ่งจางลงเรื่อยๆนะครับ แต่อันนี้อาจจะจางมาหน่อยผมว่าก็สัก สักจุดเจ็ดอ่าสักจุดจุดแปดแล้วกันอ่าสักจุดแปดก่อนแล้วกันนะครับ อืมก็ไม่เร็ว ทีนี้ สมมุติเราก็จะหลังจากที่สอง layer นี้มันผสมกันแล้วเนี่ยครับ ก็จะเหลือขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งที่เมื่อกี้พูดถึงไปแล้วก็คือการทำให้ ส่วนที่มืดมากๆกับส่วนที่สว่างมากๆเนี่ย ไม่ไม่ถูกย้อมสีฟ้าไปด้วยนะครับ ซึ่งในกรณีของ node นี้สิ่งที่ผมจะใช้ก็คือ graph luminance versus saturation นะครับซึ่งด้วยกราฟตัวนี้เราจะสามารถเลือกได้ว่า saturation ของส่วนของวิดีโอส่วนไหนเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ โดยเลือกจากความสว่างของวิดีโอใช่ไหมครับซึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือฝั่งที่มืดๆมากๆ ฝั่งขวาคือฝั่งที่สว่างมากๆ เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าผมลด saturation ฝั่งนี้ครับ ปึ๊บ อ่าจะสังเกตว่าไอ้ส่วนที่มืดๆอยู่อะครับ ส่วนที่มืดๆอยู่เนี่ย สมมติผมเพิ่ม saturation อ่าอันนี้คือ saturation ธรรมดาใช่ไหมครับ อยู่เส้นตรงกลางก็คือปานกลางไม่ไปเปลี่ยนอะไร พอผมลดลงไปเนี่ย ไอ้ส่วนที่มืดๆของวิดีโอเนี่ย มันก็จะถูกลด saturation ลง ครับก็สังเกตเลยว่าเอ้ยพอพอเปลี่ยนตรงเนี้ย มันดูแปลกน้อยลงเยอะแล้ว ใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็อาจจะ ลด saturation ตั้งแต่ถ้ามืดกว่านี้เลยแล้วกัน ก็เริ่มลด saturation ลงมานะครับ อ่า เห็นไหมครับ ดูว่ามันสมมติผมปิด node นี้ พอเปิด node มันดูเป็นธรรมชาติขึ้นเยอะเลยนะครับ ตรงไหนที่มันมืดเกินไปเนี่ย แล้วก็อย่าไปย้อมสีฟ้ามาก นะครับ แต่ถ้าดูจริงๆเนี่ยมันก็ยังย้อมสีฟ้าอยู่นิดนึง นะครับ เพราะถ้าดูจากกราฟเนี่ยก็จะเห็นว่าเอ้ย พอมืดถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ย หลังจากนี้ไปเนี่ย saturation ของวิดีโอมันค่อยๆลดลง มันไม่ใช่ว่าพอถึงจุดนี้ปั๊บ อะไรที่มืดกว่านี้ saturation เป็นศูนย์หมดเลยใช่ไหมผมไม่ได้แบบโอ้มาเพิ่มตรงนี้เลย อันนี้มันก็จะแปลกๆละเห็นไหมครับ พอดูในวิดีโอเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้สว่างสว่างสว่าง พอมืดเกินจุดจุดหนึ่งปั๊บ อ้าว กลายเป็นขาวดำไปเลย มันก็จะแปลกๆ เพราะนั้นเราก็ควรจะทำเป็นเหมือนเส้นโค้งๆเอาไว้อยู่ นะครับ มันจะได้เป็นธรรมชาติหน่อย อ่า ทีนี้ ข้อดีของการใช้เครื่องมือเนี่ยครับ ก็คือ ในกราฟกราฟเดียวกันเนี่ย เราสามารถแก้สองปัญหาเลย อันนี้เราลด saturation ในส่วนของที่มืดไปละ เราก็สามารถลด saturation ในส่วนที่สว่างมากๆได้ด้วย อย่างเช่นตรงส่วนของไฟตรงนี้ครับ ผมก็ไม่อยากให้มันอมสีฟ้ามากเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะถ้าสว่างเกินไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันก็น่าจะเป็นสีขาวแล้ว ผมก็อาจจะมาลด saturation ของตรงนี้แล้วกัน นะครับ ลดมาสักถึงตรงนี้ อะไรที่สว่างกว่าจุดๆนี้จะค่อยๆลด saturation ลง ซึ่งถ้าถ้าลองดูเนี่ย อืมเหมือนไฟนี่จะไม่ค่อยไม่ค่อยโดนอมสีฟ้าอยู่ละ นะครับ อ่าแต่ว่าจะมีส่วนส่วนอื่นอย่างเช่นอ่าส่วนนี้ครับเห็นเลยใช่ไหมครับเพราะว่าพอผมเพิ่ม saturation ในส่วนส่วนนี้ไอ้ตรงนี้กลายเป็นสีฟ้าไปด้วย ซึ่งมันก็จะดูแปลกๆแต่ผมลด saturation ปุ๊บอ่าส่วนไหนที่มันสว่างเกินไปเนี่ยก็จะเริ่มกลายเป็นสีขาวละ ครับ อืม นี้เราก็ลองมาเทียบภาพของเราสินะครับเทียบกับคลิป Walter Mitty เมื่อกี้ว่า Split Screen on นะครับก็เลือกสองคลิปนี้ ว่ามันแตกต่างกันแค่ไหน นะครับผมว่า skin tone เนี่ยก็ก็ใช้ได้แล้ว แต่ว่าโดยรวม อาจจะย้อมสีฟ้าน้อยกว่าประมาณหนึ่งใช่ไหมครับเราก็กลับไป อันไหนดี กลับเดี๋ยวนะครับ กลับไป node นี้ ใช่ไหมครับ node ที่เป็น background ที่ใช้ย้อมสีฟ้า แล้วเราก็มาย้อมสีฟ้าเพิ่ม นะครับ อาจจะเพิ่มก็ไปหน่อย อ่าอันนี้ใกล้เคียงกันละใช่ไหมครับก็เห็นตรง waveform ว่าเอ้ยไอ้ตรง background ข้างหลังมันอาจจะสว่างกว่านิดนึงนะครับนะครับก็สังเกตไอ้กราฟส่วนใหญ่ตรงนี้มันอยู่แถวๆนี้นะครับแต่ของเราเนี่ยมันจะต่ำกว่าหน่อยหนึ่งเราก็อาจจะเพิ่มความสูงของกราฟให้หน่อย ของ background นะครับ แล้วก็ของบริเวณแกมมา ปึ๊บให้สูงขึ้นเท่ากันเอา gain เพิ่มขึ้นอีกหน่อย จริงๆ gain ต้องลดลงหน่อยนะครับเพราะสังเกตว่าตรงนี้สว่างสุดเนี่ยมันอยู่แค่ตรงนี้ของเรามันจะสว่างกว่าพอสมควร ก็ลดสักหน่อยนึงนะครับแล้วก็เพิ่มแกมมาขึ้นให้กราฟที่ปานกลางเนี่ยมันขึ้นมา อาจจะจืดไปหน่อยอ่าอันนี้ก็ใกล้เคียงกันละ ใช่ไหมครับอืมอันนี้ก็ก่อนแต่งอันนี้หลังแต่งนะครับ ก่อน หลัง โหนดหลังซึ่งจริงอันนี้ก็เป็นแค่การทำคร่าวๆด้วยไม่กี่โหนดนะครับแต่จริงๆถ้าสมมุติเราอยากจะแต่งให้ละเอียดกว่านี้เราก็คงต้อง นะครับใช้ความประณีตกับกับโหนดแต่ละโหนดมากขึ้นกว่านี้นิดนึงอันนี้คือเหมือนจะทำเร็วๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูใช่ไหมแต่ว่าถ้าเห็นแค่นี้ก็น่าจะเริ่มพอเห็นภาพแล้วล่ะว่าการแต่งสีแบบหนัง Hollywood ที่ใช้โทน ส้มคู่กับฟ้าเนี่ยมันปกติแต่งกันยังไงขั้นตอนเป็นยังไงหลักการเป็นยังไงนะครับแล้วก็สมมติถ้าจะทำใน DaVinci Resolve เนี่ยจะใช้ทำแบบง่ายๆเนี่ยทำยังไงก็ใช้ไม่กี่แค่ไม่กี่โหนดแล้วก็ใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะครับก็ยังไงถ้าเกิดวันหลังมีเวลาอีกก็อาจจะ มาคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องพวก สีต่างๆและทฤษฎีสีต่างๆแหละนะครับเราจะได้มี option มากกว่านี้ไม่ใช่ต้องมานั่งใช้คู่สีฟ้ากับ ส้มตลอดนะครับแต่ยังไงวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ